ผมพันตำรวจโทอนุรักษ์โรจน์
สอบภายในค่ะ
กับผมนายมณิธรผู้อำนวยการกองกฎหมายครับ เป็นจำนวน36ฉบับครับ
วันนี้มารับฟัง คำชี้แจงจาก 13 หน่วยงานของ DSI ว่าแต่ละหน่วยงาน เขาทำในกรอบอะไรบ้างนะครับ ก็บรรยายคดี แต่ละคดีและผลงานให้ฟังนะครับ หัวหน้าหน่วยงานทั้ง 13 หน่วยไปพิจารณาดูซิว่าเราจะ มีกรอบเหมือนเดิมไหมผมเห็นก็บอกว่าในยุค หลังๆมา 3-4 ปีหลังเนี่ยมาจำกัดความทำให้การทำคดีของกรมคดีพิเศษเนี่ยสอบสวนพิเศษเนี่ย มันใช้ดุลพินิจมากเกินไปผมฟังว่ามีการพิจารณาในลักษณะ ใช้ดุลพินิจเป็นตัวบุคคลมากเกินไปนะครับ ผมก็เรียนเขาว่าผมจะไม่สั่ง แต่ท่านต้องไปพิจารณาดูว่า ถ้าทำอย่างนี้แล้ว DSI ยังเป็นที่เคลือบแคลงและสงสัยในการทำพิธีแล้วเนี่ยควรจะปรับปรุงไหม นะผมให้เขาพิจารณา 2-3 วันแล้วที่ดีไปตอบผมมันเกิดจากอย่างนี้มันเลยต้องเป็น
เนี่ยนะคะตะกี้ท่านรัฐมนตรีท่านก็ได้แจ้งแล้วนะคะว่าท่านให้นโยบายว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยก็ควรจะ ดำเนินคดีตามกรอบกฎหมายนะคะให้เห็นความชัดเจนนะคะว่า คดีทั้งหลายเนี่ยเป็นคดีพิเศษอย่างไรนะคะซึ่งท่านก็บอกว่าท่านก็อยากจะให้ทางกรมเนี่ยไปพิจารณาดูว่าสิ่งที่ได้ดำเนินงานมาเนี่ยมันมีปัญหาตรงไหนและอยากจะกำหนดหลักเกณฑ์ตรงนี้ให้มีความชัดเจนโดยใช้ดุลพินิจให้น้อยนะคะเพราะว่าดุลพินิจเนี่ยถ้ามีเยอะก็เป็นเรื่องของความคิดของบุคคลซึ่งอาจจะส่งผลต่อ การทำงานที่อาจจะเกิดปัญหาได้ค่ะ